ลูกนี้ จกขึ้นมาโอ้โห แถวบ้านเรียกมวน เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้าน99สระบุรีได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์ย้อนแก่นเลือกระยะเล่น แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ เอาครับเรามาดูครับผมเต๋าสิงห์บุรีลูกนี้เข้าวงมา เป็นมือขึ้นของทีมครับ จบครับ ตึบ โอ้โหใบนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวครับผมทุกคน เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ เข้าวงมา ลูกนี้ จกขึ้นมาครับหมดท่าซ้ายน็อตเลยไปครับ ใบแรกลูกที่สอง จกขึ้นมาใส่คาครับผมใบที่สองโอ้โห มาติดใบที่สองนะฮะดูครับภาพช้าครับ จกขึ้นมาครับ ปากโอ้โหแล้วมาติดใบที่สองครับเรามาดูครับผมทางด้าน99สระบุรี ลูกนี้ผมจะส่งเต๋าสิงห์บุรีขึ้นมาคุมโซนอยู่ตรงไหน เข้าวงมา จบครับตึบ โอ้โหลูกนี้เต๋าสิงห์บุรีขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับแล้วเปลี่ยนได้หนึ่งแต้มในสนามไปครับผมตอนนี้ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ ทางด้าน ทีมของ ปังโอ้โห หมดท่าซ้ายกดสกรูแบ็กไปอีกหนึ่งดอกครับผมโดยน็อต นครปฐม จกขึ้นมา ป๊อกโอ้โหดูตีฮะ ตีโคตรดีเลยฮะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ จะเล่นยังไงครับผมทางด้านทีมของ99สระบุรี จบขึ้นมาลูกนี้ครับเต๋าสิงห์บุรีโอ้โหแล้วขึ้นมาเปลี่ยนได้ดีแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ เอาครับเคมาชัยครับตีโดนรับหนึ่ง โอ้ตีโดนรับสองตีติดรับสาม ลูกนี้ จกขึ้นมาแล้วตีโดนครับผมโอ้โห ขยายโซนออกไปน่าจะได้2-3แต้มนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าลูกใครครับผมข้างบน แต่หนึ่งแต้มนี่มีแน่ๆครับผม แต้มที่สองไม่มั่นใจ เรียกอำนาจเจริญครับ จบครับตึบ โอ้โหใบนี้ drop มาแล้วดึงอยู่เลยครับ น่าจะยังไม่เปลี่ยนนะผมใบนี้ ต้นไม้ร่วงครับ เขาวงมาเปียกอำนาจเจริญ ลูกนี้ จุกขึ้นมาโอ้โห แถวบ้านเรียกมวน เต็มหน้าเลยครับใบนี้จุกขึ้นมาแล้วปั๊บ สกูอยู่นิ่งเลยครับใบนี้ เดี๋ยวเคมหาชัยต้องขึ้นไปเช็คลูกที่โดนตีหน่อยครับ ลาวหรือเปล่าครับเนี่ย เอาครับลูกนี้เข้ามาครับ จบครับตึบ โอ้โหขึ้นคุมโซนได้ดีครับผมใบนี้ เอาครับในสนามเนี่ย ได้อยู่1แต้มนะครับทางด้านทีมของมดท่าทราย เปียกอำนาจเจริญครับลูกนี้ตีโดนรับ1โอ้ตีโดนรับเท่าไหร่ครับเดี๋ยวต้องดูครับ จุกมา โอ้โห1 2 3 4หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คือแบ็คไปอีกแล้ว บักโอ้โหตีโคตรดีนะทุกคนนะ เอาครับโอ้โหทางนั้นเคมาใช้ลูกนี้เข้าวงมาใหม่ครับ เจาะมาอีกหนึ่งลูกตึบแล้วลูกนี้ขึ้นมาแต่งแก่นนิดนึงครับผมใบนี้ กี่แต้มครับเนี่ย โอ้โหเอาครับสกอร์เลื่อนเป็น10-3ครับทางด้านทีมของมดท่าทรายขึ้นนำ